สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับ คลิปนี้พามาเปิด ห้า รายชื่อนักเตะที่สามารถทำผลงานพุ่งขึ้นมาอย่างน่าประหลาดใจในพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้แหละครับ จะมีใครติดมาบ้างไปชมกันเลยครับ คลิปนี้มีผู้สนับสนุนนะครับอยู่ที่ First Comment สามารถเลื่อนลงไปกดลิงก์แล้วก็ทักทายเข้าไปพูดคุยกันก่อนได้ เชื่อว่ามีสิ่งที่คุณสนใจอยู่เพียบ คนแรกคือจอร์แดนเฮนเดอร์สันจากหงแดงลิเวอร์พูลนะครับเฮนเดอร์สันกองกลางกัปตันทีมสมควรได้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมของหงแดงฤดูกาลนี้แหละครับหลังจากสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและก็คงเส้นคงวาอีกต่างหากนะครับจนช่วยให้ทีมผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมาครองได้สำเร็จโดยก่อนหน้านี้เฮนเดอร์สันเคยโดนวิจารณ์อย่างหนักนะครับหลังย้ายมาจากแมวดำซันเดอร์แลนด์เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด แล้วก็ทำผลงานได้ไม่ดีแหละครับจนถึงขั้นว่าเบรนแดน ร็อดเจอร์เคยคิดขายเขาทิ้งเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามนะครับในฤดูกาลนี้เฮนโดกลายเป็นนักเตะที่ทีมแทบจะขาดไม่ได้หลังฟอร์มพุ่งขึ้นมาเยี่ยมอย่างน่าประหลาดใจรวมทั้งทำไปสามประตูกับอีกห้าแอสซิสต์จนมีลุ้นคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้แหละครับรายที่สองคือแดนนี่อิงส์จากนักบุญเซาท์แฮมป์ตันนะครับอิงส์ในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีกลับมาแจ้งเกิดได้อีกครั้งในฤดูกาลนี้ครับหลังจากยิงประตูได้อย่างถล่มทลายซัดไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด ประตูเป็นรองดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับโดยมีแค่เจมี่วาร์ดี้หัวหอกของเลสเตอร์ซิตี้เท่านั้นที่ทำประตูได้มากกว่าเขาคือ ยี่สิบสาม ประตูแหละครับโดยอิงส์เคยโด่งดังตอนอยู่กับเบิร์นลี่นะครับจนลิเวอร์พูลดึงตัวไปร่วมทัพเมื่อปี สองพันสิบห้า แต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จในถิ่นแอนฟิลด์แหละครับและก็โดนปล่อยให้กับนักบุญเซาท์แฮมป์ตันยืมใช้งานในปี สองพันสิบแปด ก่อนจะซื้อขาดในปีต่อมานะครับโดยอิงส์รักษามาตรฐานการยิงได้อย่างต่อเนื่องในฤดูกาลนี้และก็เป็นกำลังสำคัญช่วยให้นักบุญเซาท์แฮมป์ตันทำอันดับขึ้นมาอยู่กลางตารางได้สำเร็จนะครับ รายที่สามคือเมสันกรีนวูดจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกรีนวูดด้วยวัย สิบแปด ปีกลายเป็นขวัญใจคนใหม่ของแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากทำไป สิบเจ็ด ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้รวมทั้งได้รับคำชมเชยอย่างมากนะครับจากการยิงได้ทั้งสองเท้าและก็มีเทคนิคชั้นยอดด้วยและจากผลงานที่ยอดเยี่ยมทำให้ปีศาจแดงเตรียมมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับกองหน้าดาวรุ่งผู้นี้นะครับและก็จะเพิ่มค่าเหนื่อยจาก สองหมื่นห้าพัน ปอนด์หรือประมาณ หนึ่งล้านบาทต่อสัปดาห์เป็น สี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านบาทนะครับในขณะเดียวกันมีแฟนบอลปีศาจแดงเปรียบเทียบสไตล์การเล่นของกรีนวูดครับว่าเหมือนกับโรบินฟานเพอร์ซี่อดีตดาวยิงชาวดัชและก็มองว่าเจ้าตัวมีอนาคตสดใสในวงการฟุตบอลล่ะครับ รายที่สี่คือบูกาโยซาก้าจากไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับกองกลางวัย สิบแปด ปีก้าวขึ้นมาแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวในฤดูกาลนี้หลังจากเติบโตมาจากสถาบันฝึกสอนลูกหนังของอาร์เซนอลนะครับโดยอยู่กับทีมตั้งแต่อายุ เจ็ด ขวบก่อนจะประเดิมสนามลงเล่นชุดใหญ่ในเกมยูโรปาลีกเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบแปดแหละครับซาก้าซึ่งเล่นได้สารพัดตำแหน่งนะครับทั้งกองกลางฟูลแบ็กและก็วิงแบ็กทำไปแล้ว สี่ ประตูกับอีก สิบเอ็ด แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้หลังจากลงเล่นไปแล้ว สามสิบแปด นัดในทุกรายการแหละครับและด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมทำให้อาร์เซนอลจับซาก้าต่อสัญญายาวถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ไปเป็นที่เรียบร้อยและก็เชื่อว่าจะเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมไปอีกนานหลายปีเลยทีเดียว และผู้เล่นรายที่ ห้า ครับคนสุดท้ายอดามาตราโอเล่จากวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์สนะครับตราโอเล่กลายเป็นนักเตะที่สร้างความฮือฮาให้กับแฟนบอลทั่วโลกครับเนื่องจากเป็นปีกที่มีร่างกายสุดปึกแข็งแกร่งและก็มีความเร็วอีกต่างหากนะครับและด้วยสภาพร่างกายที่แข็งแกร่งทำให้ตราโอเล่เคยได้รับการติดต่อจากทีมอเมริกันฟุตบอลหรือว่า เอ็น เอฟ แอล ให้เปลี่ยนอาชีพจากนักเตะไปเป็นผู้เล่นคนชนคนมาแล้วนะครับโดยในฤดูกาลนี้ดาวเตะกล้ามโตในวัย ยี่สิบสี่ ปีกดไปแล้ว หก ประตูกับอีก สิบสอง แอสซิสต์จนมีข่าวได้รับความสนใจจากหลายสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างเจ้ามาลายูเวนตุสหงแดงลิเวอร์พูลและก็เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นต้นแหละครับและนี่คือ ห้า นักเตะฟอร์มพุ่งอย่างน่าเหลือเชื่อในฤดูกาลนี้สำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคอบอลทุกท่านชอบนักเตะคนไหนอย่าลืมเลื่อนลงไปคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิมนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ